ได้อับยง ภาพน้ำเอาได้อับยง ตกลง ตกลงละโอเค โอเค <laughs> พลูยังเหงือทอง ไป นี่มันไม่ตรงเหรอ แต่ว่าการแต่นี่ถ้าได้ก็บ่าววีดูนุก ของบ่าววีก็ใจตำเรนนี่วันๆ ยิงเยายิงรอยเยาเก่าเลยมันร้อยเก่าเลย เยาเปือปือมันร้อยเก่าเปือ วันจ้าเบอร์ยองขึ้นมาเยา ไม่เคยอยู่ใช้รอบร้อง มาตะเรามาเยากันเยากลางวันเยากันกลางดึก กลางนั้นจึกจึกดึกดึกเยาเยา ปลักตายโอ้ มาเยาอยู่เตะกู ดังนะ ร้อยใจของกูกันเลยนุกหัวกูนี่ จริง หาเนื้อ ว่าดัง ดึกแล้วน้องเออ แก้มก้าว ดูป่าเจ้าอย่าแค่ไปเยา เจ้าหันอย่าวิ่งตุ้มเราอย่าไปเยากันนอกป่าเจ้า เราคนตื่นบ่าวป่าเจ้าอย่าเยาไปเลยคนละ คอยไปนอน ดังไงนี่เป็นจับอยู่ คือต้องจำกำกับดังไหน เงินมาก็มีเจ้าอันนี้เดียวเดียว จำลิงปิงกับจำลิงปิง เช็คเรตติ้งไงบาทหลวง จำลิงปิงกับยำกับเปล่าคั่วโพมึงนะ ไม่รู้เห็นกูได้ยินปะนั้น เห็นไหม ติ้งติลิงปิลิงปิงติลิงปิลิงปิง มายำมันสั่นกุ้ง โยมโยมมันสั่นสั่นกุ้งปกลิงปิง อย่าใส่ใจมันเลย ใส่ใจเคยลงไปก็พอ จำลิงปิงกับจำลิงปิง น้อยตาติ้งลิงปิงโตแรง พอแล้วครับ ของใครก็เพลงนี้ใบกรูดเจอ ใบเตย ใบกรูด ไม่รู้เข้าใจรู้จักเจอ แต่ว่าเคยฟัง เป็นเพลงเพลงมาได้เป็น จริง เราไปเที่ยวร้องเพลงกันเหมือนยายว่า จริงใจว่าด้วยได้พ้น เราไปร้องเพลงเหมือนแม่ว่า ไปแต่ลูกร้องเพลงเนี่ยได้เหลือง ลูกบ่าวแม่ดังสักทีได้เป็นศิลปิน โอ้ น่าจะมีลู่ทางพี่นุ้ย ใครพอจะสอนให้ผมร้องเพลงได้บ้างอะครับ พี่เท่ง ใครพอจะสอนผมร้องเพลงได้บ้าง ค่อยสอนได้มั่งหน่อย นี่อาจารย์ยืนอยู่นี่ นี่แหละอาจารย์มันต้องฝึก ลา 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 ไม่เป็นมันใจง่ายนั่น พี่นุ้ยร้องเพลง สอนร้องเพลงได้ เออ มึงอีร้องเพลงไร ต้องรอตกทำนอง ผมถนัดลูกทุ่ง อ๋อ ต้องตกทำนอง ร้องเพลงไร ร้องเพลงน้ำท่วมของศรคีรี อ๋อ ได้ เขาร้องยังไงให้เพราะ ฟังกูก่อน กูเลยฟัง ฟังกู น้ำท่วม น้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้ง ให้ฝนแล้ง พี่ว่าน้ำท่วม เฮ้ย ลองแลตี้ ลองดูเหรอพี่ เออ ลองแล อย่าให้เพี้ยนนะ ลองดูนะ เออ น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้ง ให้ฝนแล้ง เดี๋ยว ร้องเย็ดแม่ไม่ได้แบบนั้น ไม่ต้องทำนองเลย ร้องให้มัน อย่า ให้มันกูที่ ให้มันตกอักขระทำนอง ให้มันชัด
ขอลองใหม่สักทีนะพี่
ลองไหนดิ ฟังแรกก่อนนะ น้ำท่วม น้องว่าดีกว่า คนหลัง พี่ว่าน้ำ